Free spin เนี่ย สวย จัดไปห้าพันแปด โหโคตรเอา มาดี อืม โคตรเวอร์ท่านผู้ชม โอ้โหสองพันห้าร้อยสามสิบสี่โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกฮะ สวัสดีค่ะวันนี้นะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า งานเลี้ยงของราชินีนั่นเองนะคะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูตัวเกมกันเลย วันนี้นะคะมาทุน หกสิบเก้า บาทนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่า หกสิบเก้า บาทจะทำอะไรได้เท่าไหร่นะคะอ่ะโอเค วันนี้ก็ขอมาดูตราตาจ่ายละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ไปดูกัน bet ห้าบาทนะคะ ไปจวดกันเลย เออ เฮ้ย ยังไงคะ เปิดแรกมา เฮ้ย เปิดแรกมาอย่าบอกนะ scatter มา เฮ้ย โอ้โห ไม่นะ ไม่นะท่านผู้ชม โอ้โห นี่แค่เปิดแรกนะคะ สิบหมุนฟรี ไปลุ้นกันเลยจ้า โอ้โห เข้าโคตรง่ายค่ะ เข้าตั้งแต่เปิดแรกท่านผู้ชมคิดดูเอาละกัน เฮ้ย เน็ตเป็นอะไรวะ <laughs> ทำไมแลแปลกๆท่านผู้ชม อืมเฮ้ย นานเกินปุยมุ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห รอซะจะหลับแม่ สวยฮะ จัดไปดีท่านผู้ชม เฮ้ย เน็ตเป็นไรหรือว่าเป็นที่ ค่ายมันวะท่านผู้ชม หรือเป็นที่เกมหรือยังไง งงนะ เอ้ย เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย อ้าว ไปต่อได้อยู่ คูณสอง จัดไป แจ๋วท่านผู้ชม โบ๊ะ อืม ของแท้ บอกแล้วว่าของแท้นะ ไหลต่อไปดีวายมาอีก สวย โอ้โห เต็มจอไปท่านผู้ชม จังหวะนี้ อึ๊บ มาดิฮะ คูณหก รออะไรนะฮะท่านผู้ชม อือหือ สุดจัด บอกเลยว่าสุดจัด สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท โอ้โห ไปลุ้นกันต่ออีกแปดฟรีเกมนะคะ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้เกมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ตกใจหมดเลย เฮ้ย มันเป็นอีกแล้ว นึกว่าจะเป็นอีก มาเจได้อยู่ร้อยแปดโอ้โห โอ้ยรางวัลก้อนโตได้มาหนึ่งร้อยแปดบาท ไปเลยสาวฟรีเกมนะคะไปลุ้นกันตอนนี้ห้าร้อยกว่าแล้วนะท่านผู้ชมโอ้โหทุนหกสิบเก้าบาทกำไรขนาดนี้ถือว่าสุดยอด สิบหมุนฟรีนะคะได้มาห้าร้อยสิบสามบาท สุดจัดโอ้โห ไปเพิ่มเบสเลยดีกว่าสักสิบบาท สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษานะคะก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะนะคะทางเราก็ยินดีบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะจัดไปฮะโอ้โหรอบนี้ห้าตัวนะท่านผู้ชมสิบสองหมุนฟรี เออสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะ โอ้โหน่าเสียดายท่านผู้ชมดู เกินปุยมุ้ย มาดิฮะคูณสอง สองร้อยสี่สิบจัดไปฮะโบ๊ะบ๊ะไปเลยท่านผู้ชม โอ้โห แม่งเขาเหลือแปดฟรีเกมนะคะกับเบ็ดสิบบาทไปลุ้นกันเลยจ้า สวย อืม จัดไปดีโอ้โห จัดไปฮะท่านผู้ชมห้าสิบเจ็ดจุดห้าสิบ เออนั่นแหละ โอ้โหโคตรสุดร้อยแปดสิบเอ็ดบาท เอ้ยเอ้ยยังไงยังไง โอ้โหยัง แจ๋วร้อยหกสิบแปดบาท อืม เฮ้ย scatter ใหม่หกตัวเกินไปไหมโอ้โหดูดิ ท่านผู้ชมบวกมาสิบสี่ free spin โคตรสุด แหม่ เออนอนลุ้นกันยาวๆไปเลยนะแบบนี้ท่านผู้ชม โอ้โห ตั้งกี่ free spin เนี่ย สวยจัดไปห้าพันแปด โอ้โหโคตรเอามาดี อืม โคตรเวอร์ท่านผู้ชมโอ้โหสองพันห้าร้อยสามสิบสี่โอ้ สุดจัดประหลัดบอกฮะ อื้อหือ เก้าร้อยสามสิบหกบาทอ่ะอือ โคตรเวอร์ แจ๋ว สวยเลย อืม ร้อยห้าบาท โอ้โห สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทท่านผู้ชม โคตรเอา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่พัน กว่าบาท โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา กินโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล